ดีจ้า
ดู
อ่ะเร็วๆไอจะพูดเรื่องแฟนใหม่แล้ว เร็วๆไอจะพูดเรื่องแฟนใหม่
อะไรนะครับ
อุ้ยแสดงมีแฟนใหม่ดูไม่ปฏิเสธด้วยอ่ะ
เฮ้ยคิดถึงไอจังอย่างเงี้ยคิดถึงไอจัง
Happy New Year ครับผม
อ๋อ
Happy Valentine's Day
อย่าเพิ่งวาเลนไทน์ได้ไหม
ก็ไม่ปฏิเสธด้วยว่ามีแฟนใหม่ด้วย
เออมันเจ็บซีไม่ใช่เขาบอกเขาเจ็บซีอยู่เขาเจ็บซีอยู่
ไม่มี เอา
ไอเป็นนักแสดงหน้าไอดูไม่ดูการแสดงไม่ได้อ่ะ
อุ้ย ผู้จัดการบอกให้แซวเลย
ไม่โสดแล้วไง
ไป
เพราะว่าหน้าดูใสไง
ช่วยให้รู้หน่อยว่าคนไหนเนี่ย
เอ้า
ผมยังไม่รู้เลยใครหรอ
และไอแสดงว่าก็คือมันยังไม่ได้เลือกใช่ไหมหรือว่าไง
ไม่มี
เฮ้ย
เลยเนี่ย
จริงเหรอไอ
จากใจหนุ่มโสดเหรอ
จากใจเลยจริงๆ
หนุ่มโสดไหม
จากใจหนุ่มโสด
เออ
แต่ที่ผ่านมาเราไม่เคยปล่อยให้มันนานขนาดนี้นะ
เราทุกคนเห็น
ใช่เป็นครั้งแรกเลยเนี่ยพวกเนี้ย
มันตัวถูกเหรอ
ไม่ถูกเป็นหนุ่มโสดแบบไม่ตอนนี้คือที่บ้านผมเป็นครอบครัวโสดทั้งหมด
โอ้ย
อุ้ยอุ้ยเหรอ
อันนี้คือยังไง
เดี๋ยวนะ
โปรโมททั้งบ้านหรือยังไงเล่าให้พี่ฟังเลยสิลูก
ผมพูดเลยจริงๆทุกคนครับถ้าใครอยากมาบ้านผมโสดทุกคน
เออ
ได้หมดเลยตอนนี้
มีแบบไหนให้เลือกไหม
ไม่ทำไมทั้งบ้านอยู่ดีมันเวลาพอเหมาะพอเจาะที่
มันอยู่ๆมันก็พร้อมกันผมก็ไม่เข้าใจเหมือนกัน
ให้เริ่มก่อนเราก่อน
แม่ก่อน
เออเลิก
แม่ก่อน แม่คนแรกแล้วก็ผมแล้วตอนนี้พี่สาวผมโสด
โอ
พี่สาวผม
้
ไม่งั้นพี่ขอถามก่อนหน้านี้ที่ไม่โสดกันอะชีวิตที่บ้านเราเป็นยังไงหมายถึงว่าต่างคนต่างไปต่างอย่างนี้หรอ
ร้อนเลย ก็จะมีความแบบพลุกพล่านนิดนึงก็จะมีความแบบมีคนเข้าออกตลอดเวลาใช่จะมีความพลุกพล่านนิดนึงแต่ตอนนี้คือแบบเงียบเหงาอยู่กันสามคน
บ้านสงบ บ้านสงบเวลาปฏิบัติธรรมอะไรอย่างเงี้ยเหรอลูก
ใช่แต่ว่าแม่บอกว่าดีใจเพราะว่าแบบตอนนี้ลูกๆกลับมาอยู่บ้านกันหมดเลย
ได้ใช้เวลาร่วมกัน
ได้ใช้เวลาร่วมกันนี่ไปเพิ่งไปเที่ยวทะเลกันมาก็แบบนั่งกันอยู่สามคนแล้วก็มองหน้ากันแบบนี่มันครอบครัวอะไรวะเนี่ย
มันเคว้งหรือยังไง
มันแบบมันโสดถึงแม่เลยเหรออะไรอย่างเงี้ยก็โอเคใช่
หรือว่าบ้านเรามันยังไงมันบ้านเรามันต้องไปแก้บนโดนของหรือว่ายังไงหรือเปล่า
เฮ้ย เฮ้ย
อ๋อก็คือดูสกายมากก็เลยต้องไป
ล่าสุดเพิ่งไปมานี่เลยไปขอมาเรียบร้อย
อ่ะ ขอทั้งแสดงว่าทั้งบ้านมีคนละอันเหรอ
ขอใคร
ทุกคนมีหมดเลยไปเจอกันมาแล้วไปดูรูปในไอจีผมได้ไปนี่เจอมาเรียบร้อย
ไปจากที่ไหนมา
ไปฉะเชิงเทราครับผม
มันจริงจังขนาดนั้นพี่ถามนี่พี่ถามจากใจเลยเนี่ย
ไม่แต่อันนั้นมันไป พระพิฆเนศ เป็นเรื่องงานความสำเร็จความแบบแบบความหวังความสมความปรารถนาอะไรอย่างเงี้ย
แรกมีขอเรื่อง
ไอ้ขอความรักไม่ได้พระพิฆเนศเขาท่านมาให้แต่แบบเรื่องงานเรื่องอะไรอย่างเงี้ย
อย่างนี้พอชีวิตโสดสามคนคือหมายว่าเอ้ยใครจะโสดไปสักพักหนึ่งว่า
ใครจะหลับสลับโสดก่อนกัน
หรือว่าใครจะสลัด
ก็ไม่เลยนั่นแต่ไม่รู้ว่าดิตอนนี้ก็ดูอยู่มันคือแต่ละคนดูไม่มีทรงกันเลย
ทำไมอ่ะมันดูไม่มีใครมาวินเหรอ
แต่ละคนดูไม่ ฮะมาวิน
หมายถึงแบบว่าเปิดตัวไง
หมายถึงว่าแบบจะ ไม่หมายถึงว่าแบบมีใครที่แบบ
ไม่มี
ใครจะเข้ารอบ
เอ
ใครดูใกล้เคียงเลยตอนนี้พูดไม่
อ
สามคนอ่ะแม่ น้องน้องพี่
พี่สาว
พี่สาว
และเรา
ครับผม ไม่มีใครดูใกล้เคียงเลยตอนนี้พูดเลยตอนนี้
หรือตอนนี้เราคุยกันแล้วว่าอ่ะเราจะโสดแบบนี้ไปด้วยกัน
ทุกคนจะมีความบอกว่าแบบเอ๊ะถ้าเกิดใครมีก่อนแสดงว่าคนนั้นยังแบบ move on ไม่ได้อะไรอย่างเงี้ยก็เลยแบบใครมีก่อนแพ้เป็น feel อย่างนั้นเลย
เอาจริงเหรอไม่คิดหรอว่าใครมีก่อนแล้วฉันรู้สึกว่าเสน่ห์เรายังใช้ได้เราชนะ
จริงเหรอ
ก็จริงๆในใจก็คงรู้สึกอย่างนั้นแต่ว่าพูดปลอบใจตัวเองพูดปลอบใจกันเองในบ้านกันเองว่าแบบเฮ้ยพวกเราแบบเราเชิดก็ได้อะไรอย่างเงี้ยแต่จริงๆเศร้าเหงาเหมือนกัน
เบาเลย
ก็คือข้ามวาเลนไทน์ไปมาครับบูชาเลย
ใช่จริงไม่แล้วมันจะเป็นวาเลนไทน์ปีที่2แล้วเนี่ยที่ผมจะแบบ
โอ้ย คือยอมรับเลยว่าเหงา แล้วคนเหงาสามคน
ถามตัวเองไหมว่าทำไมเราถึงปล่อยตัวเองได้โสดขึ้นปีที่2ขนาดนี้
เคยถามเหมือนกันว่าทำไมอะไรอย่างเงี้ยแต่ก็แบบ
คำตอบที่ได้
คำตอบไม่ได้ก็คือแบบ ไม่เคยโสดตอนแบบตอนคนรู้จักเยอะอย่างนี้ไงก็เลยแบบไม่รู้ทำไงแบบขนาดยังทำตัวไม่ถูกเลยเรื่องตอนนี้
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไร
บ้าแต่เราก็หน้าตาดีออกขนาดนี้
เอาออกงานอย่างนี้มันก็ต้องมีกันแบบโฉบเฉี่ยวกันไปบ้างมีไหม
โอ้ เราก็หนุ่มหล่อคนหนึ่งนะ
มันยากอ่ะไม่รู้ดิไม่เคยคือเนี่ยผมพูดเลยว่าผมไม่เคยโสดตอน
เป็นดารา
เราแบบ ตอนเราเป็นทำงานอย่างนี้ไงมันก็เลย
อ้าวแต่ไม่มีเหรอที่แบบว่าได้เล็กมาหาหรือแบบเอ้ยอย่างเงี้ย
เข้าหา พุ่งชน
มันก็
เรามาเถอะ
มีบ้าง
เรามาเถอะเหมือนไม่อยากเล่าแต่เรามาเถอะ
มันก็มีบ้างแต่ว่ามันก็แบบมันก็ยังไม่ใช่ไง
เต็งจ๋าอะไรเงี้ยมีมาไหม
เต็งจ๋าไม่
เต็งจ๋า
แล้วแบบ
มีเต็งจ๋า
ไม่อย่างนั้นพี่ขออนุญาตถามไปเขามาจีบเรายังไง
ไหนใช่
ก็มันก็จะมีแบบทักมาอะไรอย่างเงี้ยแต่เราก็รู้สึกว่ายังไม่ใช่ เรารู้สึกว่าแบบถ้าเกิดมันใช่เดี๋ยว เราทักไปเอง
เพื่อนๆมีแนะนำไหม
แปลว่า
ฮะ
เพื่อนๆ
เพื่อนมีแนะนำไหมก็มีอ่ะก็มีแบบเฮ้ยตรงนู้นนี่ตรงนั้นนี่อะไรอย่างเงี้ย
แสดงว่าวันนี้ก็คืออยู่ในฐานะคัดเลือก
อ่ะก็ได้
แปลว่าไอซ์เป็นคนชอบจีบก่อนไม่ชอบ
ถามมาตั้งนาน
ใช่
ใครมาจีบอย่างเงี้ยหรอ
ใช่ใช่
แล้วถ้าคนที่
สเปคต้องเป็นไงเป็นคนไทยหรือต้องเป็นเหมือนเดิม
แรงมากเหมือนกัน
หมายถึงว่าเป็น
เจ็บแล้วเจ็บแล้ว
เดี๋ยวเราร้องไห้เนาะ
หมายถึง จะได้ช่วยกับคัดกรอง
ไม่ ได้มีแบบสเปคแบบเปิดรูปลักษณ์ภายนอกตายตัว แต่ว่าก็อาจจะแบบมีแบบคือแบบ inner แบบอินเตอร์นิดนึงอะไรอย่างเงี้ย
ไม่เพราะการที่พี่ถามจะได้คัดไง
อ๋อ
อ่า
ถ้าเป็นอินเตอร์จะได้แต่อินเตอร์เข้ามาไง
ใครไม่เข้ารอบก็
ประมาณนั้นประมาณนั้นประมาณนั้น
แล้วผู้หญิงแบบไหนที่จะ
แต่แบบ
แบบไหน
ทำให้ไอซ์สะดุดอะไรเงี้ยแบบว่าเอ้ยถ้าเจอแล้วอะไร
ก็ไม่รู้ดิก็ไม่ได้มีแบบไหนที่มันจะเป็นอย่างนั้นแต่ว่าแค่รู้สึกว่าเราต้องมีความแบบแบบ
อ่า
อินเตอร์นิดนึงนะแบบสมมติว่าถ้าเกิดจะเป็นแบบจะเป็นลูกครึ่งก็ลูกครึ่งไปเลยก็ได้หรือว่าถ้าเกิดจะเป็นหมวยก็ต้องหมวยอินเตอร์นิดนึงอะไรอย่างเงี้ย
หมวยแซ่บหมวยแซ่บนี่เหรอ
แต่ถ้ามีแฟนเป็นดาราก็ไม่ติดใช่ไหม
ไม่ติดไม่ติด
เออ
ไม่เคยด้วยไม่เคย
มีแนะนำเหรอมีแนะนำเหรอ
ชีวิตนี้ไม่เคยเลยจริง
มันต้องลองสักครั้ง
เออ
โอ้พี่นี่สนุกเลยอย่างนั้น
พี่ก็ว่าไอไม่ตายใหม่
พี่นี่สนุกเลยพี่นี่มาเลย
เออนี่ใครไอพาริสนะ
อย่างเมื่อกี้เจอเป็นไงบ้างเจอสกายหลังจากที่เต้นมาด้วยกัน
เอ้ยก็
เป็นยังไงบ้างวันนี้เขาเปลี่ยนไปเยอะขนาดไหน
แบบ อุ้ยคุณเดี๋ยวนี้เขาแบบออร่ามากเขาแบบโอ้โหแบบแสงมันพุ่งมาจากหน้าผมรู้สึกอย่างนั้นเลย
เออ
เลยเหรอ
แสงมันพุ่งมาจากหน้าแล้วแบบผมก็บอกเลยพี่สกายต้องอย่างนี้ต้องอย่างนี้แบบเป็นแบบจากบ้านเรา
เออ
เคยอยู่บ้านเดียวกันแล้วไปอยู่อีกบ้านนึงไปอยู่ตึกอะไรอย่างเงี้ยแล้วแบบมันต้องอย่างนี้
เป็นหน้าเป็นตา
เออ
มันต้องอย่างนี้เป็นตัวแทนบ้านเรา
เออ
แล้วทำไมก่อนหน้านั้นเขาเป็นยังไงอ่ะ
ฮะ
ก่อนหน้านั้นที่อยู่ในบ้าน
ก็เป็นนาดาวแดนซิ่งอยู่ เออนาดาวแดนซิ่ง
รู้สึกยังไงบ้างพอสกายมาเป็นอย่างนี้พี่ยงจะภูมิใจแค่ไหนถ้าเราคิดถึงหน้าพี่ยงเห็น
ชอบชอบ
อะไรนะ
พี่ยงจะภูมิใจแค่ไหนกับลูกคนนี้ที่โต
เออ
ผมเชื่อว่าเขาคือผมรู้สึกว่าทุกคนมีความดีใจกับเขามากๆรู้สึกว่าแบบแบบพี่สกายแบบสักทีวะแบบมาแล้วเว้ยนี่คือตัวแทนของบ้านเราเว้ยแบบไปทั้งทีมันต้องแบบเนี้ย
เออ
ก็เลยแบบรู้สึกดีใจด้วยดีใจด้วย
อย่างสกายไปเมื่อกี้แล้วพี่ซันนี่ล่ะเป็นยังไงบ้างอ่ะ เราเป็นห่วงพี่ซันนี่มั้ย
เมื่อกี้เขาพูดถึงอยู่
เราดีใจกับพี่สกายแต่เป็นห่วงพี่ซันนี่ไหม
คนนั้นผมว่าไม่ต้องไปเป็นห่วงเขาหรอกผมว่าคนนั้นเขาเอาตัวเองรอด เขาตัวเองรอดแน่นอน เขาแบบเขาดูแลตัวเองได้เขาดูโอเคเขาดูแบบชิลมากนี่แบบไปญี่ปุ่นก็ยัง
เออ
FaceTime มาอยู่เลยอยู่
ยังไงบ้าง
กับแมวดูดิ แล้วแบบผมถามสรุปอ้าวนั่นไม่ใช่แมวพี่แบงค์หรอพี่แบงค์บอกพี่อะไรเอ้ยพี่ซันนี่บอกว่า แบงค์มีแมวที่ไหนไม่มีผมก็เลยแบบอ้าวนี่คือยึดแล้วเลยเหรอไม่มีแบงค์ไม่มีแมวผมแบบโอเคก็ได้
ไม่ได้ไปเอาแมวเข้ามาเหรอ
ไม่เป็นแมวเขาไปแล้วคือพี่แบงค์ก็บอกว่าแมว
เออ
แต่ว่าพี่ซันก็บอกว่าพี่แบงค์ไม่มีแมว
อันนี้ยืมหรือขโมยหรือว่าจุกมา
ผมไม่รู้เขาไปดีลกันยังไงแต่สุดท้ายตอนเนี้ยมันอยู่บ้านพี่ซันแล้วก็เหมือนจะอยู่กันตลอดกาลแล้วเหมือนจะไม่ได้คืนแล้ว
อ๋อ
ยังไงได้เลยเหรอ
ก็คืออยู่ดีก็ไหลลื่นไปหรอ
ฮะ
เราด้วยความที่แบงค์มาอยู่นิวซีแลนด์นานก็เลย
ก็ไหลลื่นก็เลยยาวเลยใช่
เขาเป็นลิขสิทธิ์กันได้อย่างนี้คือ
พี่แบงค์บอกว่าช่วยกันเลี้ยงแต่พี่ซันบอกว่าพี่แบงค์ไม่มีแมว
อ๋อสงสารนะมึง
ผมก็ ลองไปถามเขาดูแล้วกันผมไม่รู้ว่าอันนี้เขายังไง
นี่ยังดีนะแบบว่ายังติดต่อพี่ซันได้เพราะหลายคนบอกว่าแบบเฮ้ย
ใช่ใช่
ติดต่อยาก
เออ
ไม่ยาก
ตามหาตัวยาก
ไม่ยากคนนั้นแค่มีเรื่องเมาเท่าไหร่นะ
อ๋อเหรอ
ติดต่อได้ทันที
เขาเป็นคนอย่างนั้นเหรอ แต่ภาพลักษณ์เขาไม่ใช่นะเขาเป็นคนผู้ชายรักแม้ว
โอ
สมมติถ้าอยากทักตอนนี้ต้องทักว่าอะไร
เราว่าพี่มีเรื่อง
เออ
ไอ้แก๊งนี้มันเป็นยังไงวะ
ตอบเลยเหรอ
ทันที
เออโอเค
โอเคขอบคุณแบงค์อินเตอร์ค่ะ
แก๊งนี้ยังไงวะเมื่อกี้คุณกายก็เผาพี่ซันนี่
เขาเรียกว่ารักแกเรียกว่ารัก
ไหนไหน ไหน ไอ้จ๋า
ครับผม
ไหน
ไอ้ตอนนี้ ก็เดี๋ยวรอไอ้หาคนไปเวียนเทียน
ลองดูลองดู
เริ่ม
มาตอนนี้ผมยังว่าง
จะบ้าแล้ว
ลองดูลองดู
เห็นไหมถ้าไม่จี้จะได้ไหมถามคำถามแรกมีแฟนบอกไม่มี
ไม่ตอนแรก
นาทีที่ห้าบอกมี
เลยแซวเลย
หลังเริ่มปวดหัวแล้ว
หมดแล้วหมดแล้ว
มาแล้วมาแล้ว
ไปแล้วไปแล้วไปแล้ว
หมดแล้วเหรอ
มาแล้วมาแล้ว
ไม่มาแล้ว